เข้าสุดไป ทีธรรมดาบักโจครับ รับนานมากครับตอนเนี้ย เงื่อนการยิ่งอีกนะ จูงไปสายตายมันการนะ ตายเที่ยววะ ไม่ไหวโมแม็ก ตายพันนิดครับ แข่งไงเที่ยวเลยนะเหลือเท่าเยอะจัดตอนนี้ กราบสวัสดีครับอยู่บน 14K นะครับ วันนี้ผมจะมาลงแรงคอน 40 กว่าดาวนะครับ ทาร่าปลานะครับ รุ่นกับไอเทมกำลังแฝง เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ต้นคลิปนะ เน้นไปถ้าแข่งตีเร็วนะครับ รุ่น ทางนู้นเป็นเอรันดอร์ปลาครับ มันค่อนข้างจะฟาร์มเร็วกว่าเราอยู่แล้วนะ เสียเปรียบครับเรา รอแบบรอของครับ อย่าไปตายเยอะนะครับ พยายามอย่าตายเลยครับเหรียญปลา เปิดเลยนะ สกิลออกสองสุดเลย ยังอยู่แถวนี้อยู่นะครับ ยูเอ สกิลหนึ่งอย่าใส่มั่วนะครับ เหรียญทลาผมแนะนำเลย เนี่ยครับ ใส่แบบให้มันจบได้เราก็มั่นใจจะไปเขาเลยนะ แม็กดักได้สวยครับ เมดเสียพริกด้วยนะ แข่งให้เพื่อนนี่นะครับเรา โอเคครับ ได้มา2คิวนะ ต้นเกมแอสซิสต์ไป2ครับ ยูเอบ่มีฟิกนะ สังเกตได้ รออันตีก่อนครับเราจะบ่เล่นพึ่มพำนะ วิ่งหนีได้บ่เทว ตายพนิดไปดี ผมต้องรับเวฟล่างให้มันอีกนั่นเนี่ย โอ้แรงจริงอลิตหรอกโอ้สวย สวยครับ ไอ้ที่เอาเลยครับบ่ตายต้นเกมเนี่ยฟาร์มไปก่อนครับตอนเนี้ย ฮะ เดี๋ยวจบตอนนี้ก่อน
ศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่ แค่ท่าธรรมดา
ดีแต่ฝนตกคอยเนาะบ่ค่อยกวนการอัดคลิปปานใด รองเท้าต้านสถานะนะครับ บนโดนอ่ะบ่น่ารอดนะ เฮ้ยรอดได้ไงวะ สุดจัด
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
บ่ไหวนะอีรันดอร์ฟรีครับ บนน่าจะไปรับเวฟทันนะ ทำล่างน่าจะเวิร์กครับเราค่อยฟาร์มบับแดงนะ เวเซียนติ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
แมกบ่มานะ ไอ้ป้อมครับโอเคโอ้อลิต ตึงจังวะอลิตตัวเนี้ยเจอแต่อลิตตึงๆครับกลางเราน่าจะพังนะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคออฟเลนเรารับเลนดีนะ
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
ไกอานะครับสิ่งที่สอง กลางสาม บวกกันอีกแล้ววะ เข้าสุดไป ทีธรรมดาบักโจครับรับนานมากครับตอนเนี้ย บ่ไหวครับออกมาก่อนนะ อื้อหือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม่นเพียง ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ใส่สกิลไปเองเลยอะ ขอสะท้อนครับ แครี่2นะชอบยิงจังเลย เดี๋ยวเจอ ขาด1,000นะ ก็สะท้อนเนาะ ในกลางชัวร์ๆนะครับนี่ผมไปค้ำให้ได้นะสายเนี่ย เดินมาเพียงทางนี้เพื่อน ตีข้องต่อครับ นี่ดันตัวเงินเท่าผมเลย ล่างดันฟรีเลยนะ เงินการยิงอีกนะ จูงไปสายตายมันการนะ ตายเที่ยววะ เฮ้ยไหวบ่แม็ก ตายพันนิดครับ แข่งไงเที่ยวเลยนะเหลือเท่าเยอะจัดตอนนี้ จีจีหรือเปล่าเนี่ย มาตายครับ รับในน่านครับ มันตีผม รับป้อมเลยนะครับ ไหวๆนะ เรียบร้อยครับ ดาวอี43นะ บ่ตายเลยนะผมตอนเนี้ย เล่นปลาพยายามบ่ตายนะ มันตายอีเสียทัมมิ่งเลยนะ พยายามเบิ่งแว็บบ่อยๆครับ จังว่าไอ้เฮาบ่มีสกิลบ่ต้องเล่นนะ ดาวที่43ครับ MVP ด้วยตามสูตร ไล่ให้ทุกคนเลยว่ะ เล่นดีจัด เทพเทวได้อันดับ 2 ครับ เฮายืนให้ยิงเลยนะ เทพเทว รับดาเมจหลายสุดเลยครับ 29,000 นะ เกือบ 30,000 ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้ลงแรงค์ตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันครับคลิปหน้าครับ เจอกัน เจอกัน